ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเลขปิงปองลาวพัฒนา ของน้องสมาย งวดวันที่ 14 ตุลาคม 2567 แนวทางเลขปิงปองงวดนี้ 0 3 3 กันเบิ้ลนะครับ จับวิน 03 08 38 และ 33 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยแม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ